เปิดชีวิต แซมมี่ เคาวเวลล์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษสำหรับคุณแซมมี่ เคาวเวลล์ ที่มีผลงานละครมากมายกับทางช่องเจ็ดสี ในปัจจุบันเขาก็ได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแล้ว เมื่อก่อนฐานะทางบ้านของสาวแซมมี่นั้นไม่ค่อยจะมี โดยทำให้แซมมี่ต้องใช้ชีวิตแบบประหยัดมากๆเลย เธอได้เคยบอกเอาไว้ ใช้เงินแค่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองบางครั้งเนี่ยว่างจากงานถ่ายละครเนี่ย แซมมี่ก็ต้องเก็บเอาเสื้อผ้าของตัวเองมาขายตามตลาดนัดอีกด้วย เรียกได้ว่าสู้ชีวิตมากเลย และนอกจากนี้เธอยังเผยด้วยว่า เธอมักจะได้รับเสื้อผ้าจากดารารุ่นพี่มาใช้ อย่างเสื้อผ้าของพี่ไอซ์อภิสดา เขาก็ให้มา ส่วนรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าบางชุดเนี่ย พี่ชมพู่อารยาก็จะให้มา ถึงแม้ว่าจะมีคนดูถูกบ้าง แต่เธอก็ไม่สนใจเลยกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ไม่เคยปิดบังอะไรด้วย แล้วก็สู้ชีวิต ส่วนเรื่องราวความรักเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครรู้เลยว่า ตั้งแต่เข้าวงการมา มีพระเอกมาจีบแค่สามคนเท่านั้น โดยสาวแซมมี่ก็เผยว่าเป็นหนุ่มๆที่หลายคนรู้จักดีเลย แต่ณตอนนี้เนี่ยเธอก็โสดสนิทนั่นเองล่ะค่ะ